จริงๆไม่ได้คิดจะทำเกษตรอินทรีย์เลย เพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่เนี่ยปี 2540 ปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ล้มละลายจากการประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ก็เลยมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นบ้านภรรยา มาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำนา พอมาทำนาเนี่ยเราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ ในพื้นที่1 ไร่ สามารถทำได้ทั้งประมง ทั้งปศุสัตว์ ทั้งการเกษตร